สวัสดีค่ะช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักคำนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติไวยกวีกมลอาจค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 18:11 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอภรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีนำนายอีเลียดคิปโชเก้นักวิ่งมาราธอนชาวเคนยาเหรียญทองโอลิมปิกและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดวอร์มและรองเท้าวิ่งรุ่นพิเศษแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมวิ่งในการแข่งขันวิ่งมาราธอนรายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok ครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 ณ จุดปล่อยตัวด้านหน้าศูนย์การค้า MBK Center ถนนพญาไทเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครในวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 เวลา 2 นาฬิกาและจะทรงวิ่งเข้าจุดเส้นชัยณบริเวณท้องสนามหลวงถนนราชดำเนินในเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันระยะฮาฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตรประเภทมืออาชีพอีลิทชายหญิงและประเภทบุคคลทั่วไปชายไทยหญิงไทยณพลับพลาพิธีท้องสนามหลวงเขตพระนครกรุงเทพมหานครด้วย นายสุวิทย์อังสวานนท์พร้อมด้วยสมาชิกวงดนตรีอสวันศุกร์และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งสถานีวิทยุอสขึ้นเมื่อปี 2495 โดยทรงนำชื่อย่อของพระที่นั่งอัมพรสถานเป็นสถานที่ที่ใช้ออกอากาศครั้งแรกเป็นชื่อสถานี ต่อมาย้ายเข้าไปตั้งในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานในปี 2500 สถานีวิทยุอสนอกจากเป็นสถานีวิทยุของสื่อมวลชนเพื่อความบันเทิงและเผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนแล้วยังทำหน้าที่แจ้งข่าวสารแก่ประชาชนในโอกาสสำคัญหรือเกิดเหตุการณ์ต่างๆเช่นการระบาดของโรคโปลิโอในปี 2495 การเกิดอหิวาตกโรคระบาดในปี 2501 และเกิดเหตุวาตภัยที่แหลมตะลุมพุกในปี 2505 สถานีวิทยุอส.ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย เชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์ต่างๆอีกมากมาย สำหรับวงดนตรีอส.วันศุกร์เป็นวงดนตรีที่มาบรรเลงออกอากาศทางสถานีวิทยุอส.ทุกเย็นวันศุกร์โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระราชวงศ์จะทรงร่วมเล่นดนตรีด้วยเพื่อใช้เป็นสื่อกลางในความบันเทิงและสาระประโยชน์แก่ประชาชน ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยาที่มีผลงานในสาขาต่างๆเป็นที่ประจักษ์เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาประจำปี 2567 ตามลำดับดังนี้นายสุชาติอุปถัมภ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาวิทยาศาสตร์ นางสาวอรินทยาพรหมมินทิคุณเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาแพทยศาสตร์ นางสาวรัศมีชูทรงเดชเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขามนุษยศาสตร์โบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ นายวันชัยดีเอกนามกูลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาแพทยศาสตร์เภสัชศาสตร์ท่านผู้หญิงเพชราเตชะกัมพุทธเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาสาขาแพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียซึ่งตรงกับวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 มีข้อความพระราชสารดังนี้ พระท่านนายโมฮัมหมัดฟาลัดเชคอัลคอร์ชวานีประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียกรุงนูอักชอตในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวมอริเตเนีย ประเทศไทยและสาธารณรัฐอิสลามมอริเตเนียได้เจริญสัมพันธไมตรีอันมั่นคงต่อกันมาโดยตลอดนับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปี 2519 ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์อันดีดังกล่าวจะเป็นรากฐานอันมั่นคงที่ช่วยเสริมสร้างและกระชับความร่วมมือในด้านการค้า การเกษตร การท่องเที่ยว และเทคโนโลยีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขเป็นอเนกประการ แก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานคอมมาร์ทไทยแลนด์ 2025 วันนี้เวลา 14:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาทรงเปิดงานคอมมาร์ทไทยแลนด์ 2025 ซึ่งเป็นงานแสดงและจำหน่ายสินค้าด้านเทคโนโลยี ICT ที่บริษัท ARIP จำกัดมหาชนร่วมกับพันธมิตรและผู้จำหน่ายสินค้า IT จัดต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2543 จนถึงปัจจุบันนับเป็นปีที่ 25 และเป็นการจัดแสดงงานครั้งที่ 69 ในปีนี้ได้รวบรวมผลิตภัณฑ์และบริการทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี ICT จากผู้ประกอบการชั้นนำระดับประเทศและระดับสากล นำเสนอเทคโนโลยีล้ำสมัยช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลอาทิโดยความจำประสิทธิภาพสูงที่รองรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI และศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ทั่วโลกรวมถึงผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฮมสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ IT หลากหลายประเภทผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ พลเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์เป็นผู้แทนพระองค์เสด็จไปในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคน วันนี้เวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอก พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนซึ่งสิ้นชีพิตักษัยอย่างสงบเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 สิริพระชนษา 78 ปีพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนประสูติเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2490 เป็นพระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการกับหม่อมอุบลยุคนณอยุธยาเป็นพระนัดดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ายุคนที่คำพรกรมหลวงลพบุรีราเมศและเป็นพระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระเชษฐาและพระเชษฐภคินีและพระคณิษฐารูปอุทร4พระองค์ พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลทรงศึกษาชั้นประถมที่วชิราวุธวิทยาลัยและชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรจากนั้นทรงศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนแคมเปอร์มิลิเทอรี่สคูลรัฐมิสซูรีสหรัฐอเมริกา จากนั้นระดับอุดมศึกษาทรงศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าจากมหาวิทยาลัย Western Pacific University ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียมิรามายูนิเวอร์ซิตี้และหลักสูตรปริญญาโทด้านการจัดการกีฬาและเสด็จกลับมาทรงรับราชการเป็นนายทหารสังกัดศูนย์สงครามพิเศษหน่วยกองรบที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์จังหวัดลพบุรีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านความมั่นคงในพื้นที่สำคัญของประเทศนอกจากนี้ยังทรงดำรงตำแหน่งราชองครักษ์พิเศษ พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลเสกสมรสกับหม่อมสิริพรยุคลณอยุธยามีโอรสธิดา2คนคือหม่อมราชวงศ์รังสิพันธ์ยุคลและหม่อมราชวงศ์จันลดายุคล ภายหลังจากหม่อมสิริพรยุคลณอยุธยาถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งได้เสกสมรสกับอัญชลียุคลณอยุธยามีธิดา2คนคือหม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศยุคลและหม่อมราชวงศ์จันนิพายุคล พระราชวงศ์และองคมนตรีเสด็จไปและไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 18:54 น.พันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสระเกศและวัดราชสิทธารามรวม8รูปพระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมากปัจจุบันมี10วัดได้แก่วัดราชสิทธารามวัดอนงคารามวัดประยุรวงศาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสระเกศวัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งจะแต่งตั้งวัดละ1สำรับประกอบด้วยพระสงฆ์4รูปซึ่งจะสวดพระพุทธมนต์ในการบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ สำหรับในวันนี้ในเวลา 6:52 น.ท่านหญิงศรีสว่างวงศ์ ปุณจิตราดุลเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการถวายภัตตาหารเช้า ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยพระพิธีธรรมมาจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสุทัศน์เทพวรารามจำนวน8รูป พระพิธีธรรมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตามหลักฐานปรากฏตามที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพมีพระวินิจฉัยว่ามีมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์และพระพิธีธรรมวัดสุทัศน์เทพวรารามได้รับการแต่งตั้งในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ารัชกาลที่3เวลา 10:49 น.พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพในการถวายภัตตาหารเพลซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายแด่พระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสและวัดระฆังโฆสิตารามที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพจำนวน8รูป พระพิธีธรรมวัดประยุรวงศาวาสเริ่มมีในสมัยพระธรรมไตรโลกาจารย์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสรูปที่11ได้เสนอขอแต่งตั้งคณะพระพิธีธรรมประจำพระอารามและได้รับฉันทานุมัติจากสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสในปี 2459 และพระพิธีธรรมวัดระฆังโฆสิตารามเป็นวัดที่มีพระพิธีธรรมมาตั้งแต่ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เวลา 16:55 น.พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังการสวดพระพิธีธรรมเริ่มในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นโดยเป็นการเปลี่ยนแปลงจากพิธีกรรมเดิมที่เคยมีการสวดเรื่องพระมาลัยในสมัยอยุธยาซึ่งมีเนื้อหาที่สนุกสนานจนเกินพอดีจึงเปลี่ยนมาสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์แทนซึ่งเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อจบพระอภิธรรมเทศนาพระพุทธมารดาได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นพระโสดาบันปฏิผล ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้เวลา 10:32 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานประจำปีการศึกษา 2567 ณ ศูนย์การศึกษาหนองระเวียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาโอกาสนี้สภามหาวิทยาลัยมีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่บุคคลผู้ปฏิบัติตนด้วยความเสียสละและทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติในด้านต่างๆจำนวน 5 คนสำหรับในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจากวิทยาเขตสุรินทร์วิทยาเขตขอนแก่นวิทยาเขตสกลนครและวิทยาเขตส่วนกลางนครราชสีมาเข้ารับปริญญาบัตรในรอบเช้าและรอบบ่ายรวมจำนวนทั้งสิ้น 3,615 คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและการประพฤติปฏิบัติตนความสำคัญตอนหนึ่งว่าผู้เป็นบัณฑิตนั้นย่อมประกอบพร้อมด้วยคุณสมบัติหลายประการคุณสมบัติสำคัญประการหนึ่งคือความกล้าอันหมายถึงความสามารถทางจิตใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทั้งปวงโดยไม่หวั่นไหวคลั่นคล้ามตรงกับคำว่าวิริยะคือความเพียรอันหมายถึงความมานะบากบั่นไม่ท้อถอยจนกว่าจะบรรลุถึงความสำเร็จความกล้าหรือความเพียรนี้มีหลักสำคัญอยู่4ประการที่จะกำกับประคับประคองความประพฤติปฏิบัติทุกอย่างให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องแท้จริงไม่เป็นความกล้าในทางที่ผิดหรือความเพียรในทางมิชอบกล่าวคือต้องกล้ายับยั้งตนเองไม่ให้กระทำความชั่วความเสื่อมต้องกล้าละทิ้งความชั่วความเสื่อมที่มีในตนต้องกล้ากระทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่สมควรกระทำและต้องกล้าทำรงรักษาความดีความถูกต้องไว้เสมอจึงขอให้บัณฑิตทุกคนตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นผู้มีความเพียรกล้าอันประเสริฐทั้งนี้สมกับที่เป็นบัณฑิตอย่างแท้จริง องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานที่จังหวัดลำปาง วันนี้ณโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณอำเภองาวจังหวัดลำปางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานตามโครงการสืบสานพระราชปณิธานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการดังกล่าวเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายและพระราชกรณียกิจในสมเด็จพระบรมชนกนาถในการให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่ทุรกันดารรวมถึงรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรเพื่อนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนา ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวพร้อมกับเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ราษฎรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ โดยในวันนี้มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิและองค์กรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีกำกับดูแลไปมอบความช่วยเหลือแก่ราษฎรในด้านต่างๆอาทิด้านการศึกษาด้านการแพทย์และสาธารณสุขด้านการสังคมสงเคราะห์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและด้านกฎหมายประกอบด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมูลนิธิพระดาบส โรงพยาบาลรามาธิบดีสำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิกาญจนบารมี พระราชวงศ์ต่างประเทศและคณะบุคคลสำคัญและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 9:55 น.เจ้าชายฟิลิปแห่งราชรัฐลิกเทนสไตน์พร้อมด้วยเจ้าหญิง อิสเบลพระชายาเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเพื่อทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังอาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 เพื่อทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดถวายความอาลัยทั้งนี้ประเทศไทยและราชรัฐลิกเทนสไตน์สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2540 มีความสัมพันธ์ทางการทูตผ่านสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบิร์นสมาพันธรัฐสวิสซึ่งมีเขตอาณาครอบคลุมราชรัฐลิกเทนสไตน์ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากนี้ที่อาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ยังมีคณะบุคคลสำคัญในต่างประเทศไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์พร้อมลงนามถวายความอาลัยในสมุดหลวงนำโดยนายวินสตันพีเตอร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนิวซีแลนด์ในฐานะผู้แทนของรัฐบาลนายโจนาธานเดลคิงเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยและคณะ ในขณะที่ตลอดทั้งวันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีสมาชิกราชสกุลคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆและประชาชนไปเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอาทิโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์กรุงเทพมหานครโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมจังหวัดระยององค์การบริหารส่วนตำบลวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรโรงพยาบาลสิริราชรวมทั้งตัวแทนประชาชนจากจังหวัดยโสธรพิจิตรและแพร่ที่เดินทางมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมการปกครองตั้งแต่ช่วงเวลา 6 นาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้แล้วนะคะช่วงนี้ดิฉันปาริชาติไวยกวีกมลอาจพร้อมด้วยทีมงานทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ